25ครับ25ครับแล้วครับผมอยู่ได้แล้วครับ4119ครับ4119ปฏิบัติต่อสัญญาณครับ345ต่อขบวน25ที่319ต่อสัญญาณใช้การติดต่อกลับครับ4119ครับ4119ปฏิบัติต่อสัญญาณนะครับ345ต่อขบวน25ที่319ต่อสัญญาณใช้การติดต่อกลับครับ
ตัดตามเซร่า345เข้าต่อขบวน25ที่เซร่า319ต่อเสร็จแจ้งแคบติดต่อกลับรับทราบครับ
ครับผมทราบครับ
บังเกอร์524551ครับคลังน้ำมัน
245 คลังน้ำมันมาโรงอาหารเลยพี่มาโรงอาหารครับ
ครับรับทราบ
51ถึงโรงหารแจ้งหอได้นะพี่นะ51ถึงโรงหารแจ้งหอได้นะครับ
ครับรับทราบ
51
51ออกมาครับพี่หลังประธานทางร่องเลยครับ51ออกมาเลยครับ ครับ
ไหลไป13ไหลไปครับไหลไป
เบาเบาแล้วหยุดฮะเบาแล้วหยุดฮะเบาแล้วหยุด ครับหยุดได้51เดินทางล่องไปสระ23ที่ต่อ OCC เลยครับ
4คัน13 4คัน
นี่ทางขึ้นครับ
2คันครับ13 2คัน ดีเซนเดียว
Zuch
3 เมตร 2 เมตรอยู่13อยู่
LTO ดีเลน2หัว standby ไหมที่1หลังติดครับ
ดีเซน2หัว L2 1 we may ต่อ standby ไหมที่1